ມັນຫຍັງເດ້ບາດນີ້ວິນ. ໂອ້ຍ ສາດ ຊ່າງເຮັດແທ້ນະ. ເອີ ເຮັດອັນນີ້ກໍເປັນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເຮັດໄປແລ້ວບາດນີ້. ຕາຍ. ໂອ້ຍ ເຮັດໄປທຸກທີ່ແລ້ວບາດນີ້. ລິນ ມຶງນີ້ລິນ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດໃຫ້ຮ້ອງແຕກຕື່ນ ກໍນຶກວ່າເພິ່ນເປັນຜູ້ຊ່າງ. ເອີ ບໍ່ຈັບແລ້ວກໍຢືນນຳວ່າຊັ້ນພຸ້ນ. ເຮັດໄປແລ້ວບາດນີ້. ເມື່ອຍແລ້ວເຮັດໄປແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ ວິນພໍ່ໂຕກັບລຸງ. ໂອ້ຍ ຂະໜາດລູກກໍກຳຫອຍລົງມາເລີຍ. ນີ້ ໄປ. ໂອ້ຍ ຂະໜາດຕື່ນຕະໜົກກໍຍັງຫ່ວງ ຍັງຫ່ວງຫອຍຢູ່ ລູກຊາຍເພິ່ນກໍໄດ້. ນີ້ລິນ ວິນ ລຸງເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ? ຕາຍໂລດບາດນີ້ພໍ່ຈັນ. ເຮັດອີສັງບາດນີ້? ຈັບໃຫ້ມັນແກະບໍ່ໄດ້.
ສະບາຍດີປ້າລຸງແມ່ລູກຫຼ້າ. ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີແລ້ວ.
ສະບາຍດີ ມຶງແນ່ ມຶງແນ່.
ເອົ້າ ມາເດ້ ອ້າຍ ຄືຫຍັງບາດນີ້. ໂອ້ຍເນາະ ເຮັດໄປແລ້ວ. ໂອ້ ກອງເຊຍກະ ເມຍນີ້ພໍ່ຈັນເຮັດນະ. ປະດິນມາ ປະດິນມາ ພີ່.
ຄ່ຳຍ້ອນນີ້ໄດ້.
ຍ້ອນມັນຄ່ຳແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ. ເອີ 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 ເຮັດໄປບັດນີ້ ເອົາ ເອົາ ທາງນັ້ນກໍລົ້ມຕົກຄະນາກິນນີ້ກໍໄດ້. ເອົາມາເດ້. ສະບາຍດີນ້ອງສອນ ເຮັດຫຍັງອັນນີ້? ເອົ້າ ຄືບໍ່ປາກບາດນີ້ເຮີ້ຍ. ໂອ້ ເອີ ນຶກວ່າລືມເຈ້ນະ. ເອີຍ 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 ໂອ້ ໂອ້ຍ ລິນ ເຮັດແລ້ວບາດນີ້ ໂອ້ ໂອ້
ໄປກິນຄືກັນ.
ວິນເອີຍ ມາແມ່ ມາຊ່ວຍເຂົ້ານຳປ້ານີ້ມາ. ຮຶບ ປຶ້ມ ມາເດີ ມາເດີ. ມາກະກະເທີນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຮອດກະຊິຄ່ຳໄດ້. ຢູ່ໃສ? ນີ້ບໍ່? ອ້າວ ມັນກ້ອງມົວໄປລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນຖືກອາຍຮ້ອນ ອາຍຮ້ອນ. ໃສ່ບັດນີ້ ເອົາ ຖືກເຂົ້າຮ້ອນໆ. ວິນ ວິນ ມາແມ່ ມາໄຫວ້ເກືອນີ້ມາ.
ປ້າໄຫວ້ເກືອນຳປ້າ.
ມາໄຫວ້ເກືອເດີ.
ເດີລູກເດີ ປ້າເດີລູກ.
ເອົາບໍ່ ໄຫວ້ເກືອບໍ່? ຈ້າກ່ອນ.
ທຸ
ທຸ ທຸແມ່ ທຸແມ່ ມາ ຊັ້ນໝູໃຫ້ກິນອີກ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ໄມ້ກະດ້າມຕີກ່ອນ ເບິ່ງ.
ທຸ ທຸ ທຸ
ທຸກ່ອນ.
ເອີ ຍໍມື.
ເອີ ດີ ດີ ດີ.
ກົ້ມຫົວເດີລູກເດີ.
ຊ່າງເດ ໃຊ່ອິນເດ້ ໃຊ່ແມ່ອິນເດ້ ໃຊ່ແມ່ອິນພໍ່ບຸນເດ້. ປຸ ປຸ ໃຊ່ອ້າຍສອນເດ້ຊະ ອ້າຍສອນກໍປຸ. ວິນ ຢ່າຢ້ານນະບໍ່ ອ້າຍສອນນະ? ເອີ ໂດຍ ໂດຍ ຢ່າຢ້ານນະບໍ່?
ฮะ วันนี้กูว่าเห็นลำไย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายสบายดีเด้อ ตอนค่ำๆ แลงๆ มาเฮ็ดกินถ่าอันคนงานเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ มาแล้วก็เทินน่ะบ่ได้ลงเลย มีแต่ลุงจันทร์และผู้ไปแหละ ไถนาบ่ คือดำนาเหรอ ไถหรือดำ เพิ่นดูดได้เนาะตุ้ยเนาะ
ดูลงซ่าอันว่าพอน้องเธอหั่นน่ะ
เออ แม่นปลาขึ้นน้ำได้บ่จัก
เด้อว่านั่นซ่าสิบกป้าป่าแล้ว
เขาฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย
มี
คนกินบ่ มาเฮ็ดกินถ่าเพิ่น เพราะว่าได้ปลาหมึกเด้เนาะ ปลาหมึกกับหอย ส่วนหนึ่งแบ่งไปทางเฮือนป้าใหญ่ป้าเตอร์พุ่นพี่น้องเอ้ย ส่วนหนึ่งแบ่งมาทางแม่ตุ้ยพี่ แมงเชอก็เลยเฮ็ดกินถ่า เฮ็ดกินถ่าอินเอาบุญ แล้วก็น้าผึ้งเนาะ น้าผึ้งบ่มาซอย
เออ
เคยละเพิ่น
เคยด่าเพิ่นมาน่ะ
กับลุงจันทร์ลงไปแล้ว
โกกแล้ว
แกงหน่อไม้ว่าเว้นนี่นะ
แกงหน่อไม้แล้วก็ชด เออ มักพริก กัดเบิ่งทางในหน่วยมักพริกน่ะ
เอานี่หนึ่งหนึ่งข้าวไว้เต็มติ๊บนี่พี่น้องเอ้ย กับเดี๋ยวสิต้มปลาหมึกกับต้มหอย แล้วก็กินปลาเผาเนาะวินเนาะ เดี๋ยวป้ามาตำแจ่ว ตำแจ่วอันพันข้าวปุ้นกันเด้อ ใช้เชอเด้ เชอเป็นน้ำนิ้ว อันนี้ก็สิเป็นครกพี่น้องเอ้ย ครกไงเนาะ ในถั่วดิน แมงเชอสิตำแจ่ว ถั่วลิสง กินกับพันข้าวปุ้นเนาะ ใส่พริกนำ แต่บ่ใส่หลาย ย่านแม่ตุ้ยกับเด็กๆ เพิ่นกินบ่ได้เนาะ ตัดภาพมาทางนี้ก็สิเป็นหม้อ รอต้มอันหอยพี่น้อง ลวกหอยกับปลาหมึกเนาะ พอได้กินกับพันข้าวปุ้นนี่แหละพี่น้อง ปลาเผามื้อนี้ เมนูมื้อนี้ก็สิพิเศษแน่พี่น้องเนาะ แซ่บๆ แน่ ขอบมกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณทางแม่ตู้เพิ่นหลายๆ เนาะ ให้ลูกหลานกินแนวแซ่บๆ ก่อนแล้วดำนาเพิ่นว่าเนาะ ตอนแรกว่าแล้วดำนาแล้ว ซื้อแนวแซ่บสู่กันกินแล้วอะ มาบัดนี้ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย มาหน้าแม่ตุ้ยนี่ต่อเลย รออีกจักหน่อย พวกเพิ่นก็สิขึ้นมาแล้วแหละเนาะ น้องสอนเพิ่นยังบ่เห็นหน้าเห็นหนวดกันได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ยินเสียงเอิ้นเจ้ เจ้ได้มื้อนี้นะ พอมีแฮงย้อนน้องสอนฮ้องเจ้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา พากันมาญาติตำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย สองไอ้น้องนี่สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ ฮะ แม่อินพ่อบุญขึ้นมาสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ ฮะ มา มื้อนี้ตุ้ยญาติมือญาติตีนแล้ว
เชอดิน เชอดิน
<laughs> เชอดินลูก ระวังตำมือกันได้ลูก พักก่อน บักอ้ายก็อยากเฮ็ด อีเอื้อยก็อยากเฮ็ดบัดนี้ เอ้า
มาแม่ตุ้ยพี่ลูก
เอาเด้อ ไอ้ตาก็แวะมาพี่เลย เดี๋ยวแม่มาแต่ดำนาซอยป้าเพิ่นก็เพิ่นสิมารับเอาอยู่พี่ ได้แล้วบ่ลูก มาแม่สิตำใช้บ่ทันเละได้บ่ ตำน้ำจิ้ม โอ้ย บินเลย ระวังเอ้ยเชอตำมือลูก เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาก่อน เออ ได้จังตำ เห็นโฉกเข่งแท้เชอดิ ต้องสิดำนาไวคือพ่อจันแท้นี่ เห็นว่าพ่อจันดำนาเด้อ ดำนาไวๆ สบายดี
สบายดี
เอ้าลิน กิ๊บเช้านี่คือสี่อัน
บอกครูบอกว่าที่นี่
ใส่ถุงบ่ เออ
ตุ๊กตามันด้วยต้องใส่ถุง
เพราะว่าเห็นเช้านี่คือสี่อัน มันนี่มาอันเดียว แล้วก็อันนี้บ่แม่นของเฮาได้นี่ สวัสดี
สาวครูบอก สาวครูให้เฮา
เออ สาวครูให้บ่ลูก แล้วลูกเฮ็ดได้ ลูกขอบใจสาวครูอยู่บ่ลูก โดย ยังอยู่ อ้าย มื้ออื่นขอบใจสาวครู เราจะพาออกมือลูก กันตำอยู่ บอกน้องกับเจือ เดี๋ยวมันสิตำมือโต สบายดีป้าลุงงามๆ นะ
ผู้หนาสิตำด้วย
<laughs> บ่เห็นน้องดู เห็นน้อง น้องย่านตำอยู่ สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีก่อนไหม
สบายดี
เลย
ไฟนั่นแหละกูได้แกะ
เอาไฟแม่ละต้มปลาหมึกเบิ่งหาแล้วหรือบ่ โอ้ย กำลังเดือด กำลังเดือด ป้าไปด้วยกัน โอ้ ไหลมาแล้วบัดนี้ ไปไป นิว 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 เอาน้องไป เดี๋ยวป้าสิเฮ็ด ไปไปไปลูกไป
ไปไป
ตายแล้วบัดนี้ ไอ้สอนขึ้นมาแล้ว ตายแล้ว หิวข้าวนี่ ไปได้ค่ะ เออ ไปบัดนี้ ไปไปไป ไอ้สอนขึ้นมาวิน ไอ้สอนขึ้นมา เช็ดบัดนี้ ไป มันย่านอยู่บ่ไอ้สอนนี่ พากันตำ ยากตำอยู่
เฮ็ดหยังกินเด้มื้อนี้นะ
เฮ็ดพันข้าวปุ้น สู่ไอ้สอนกิน สู่แม่ตุ้ยกิน สู่ไอ้นิวกิน ว่าสิลงไปดำนาแม่อินกะค่ำเนี่ย ยาและมื้ออื่นพุ้นแหละ กินค่ะ ต้มปลาหมึกอยู่
บาดแล้วหน้าก็อบผิวได้ติ แล้วได้ลงมาอีกดิ
หมูโดดอบผิวขาวแซ่บป้าโดดแดงอยู่ หน้าแดงหน้าดำอยู่ บ่ได้ขาวจักเทื่อเนาะวิน มันก็บ่ได้เป็นเจ้แล้วอันนี้ มันก็บ่ได้เป็นเจ้
ซื้อครีมมาใส่ยังลงอยู่ติ
เอาไป
ตำแห้งปวด
มันก็บ่ได้เป็นเจ้คือน้องสอนเว้าแล้ว หน้าแดงหน้าดำ บอกให้คนงานมาเด้อบัดนี้ คนงานกะ
ครกใหญ่เลยบัดนี้
อยากมา
จัดครกใหญ่เลย
เพราะตัวนั้นมันน้อยเพราะ ครกแตกคือว่าจันทร์ซะเนาะ มันบ่มีอันห้องนี่ไว้
บ่มีอันห้องเลย อันนั้นเลยซะ
เพราะอันบ่ถือคือมันนะ ระวังทับแข้งกันเด้อ แม่อินใกล้สิขึ้นมาแล้วบ่ ระวังนะหามตา จะลงมาใส่
ไปเยี่ยว
เออ โอเค โอเค ไอ้วินอยากลงไปนำไอ้ตาไปเยี่ยว งานเมื่อละบ่เนี่ย
เมื่อแล้ว
เออ พ่อบุญจ่ายเงินเรียบร้อยเมื่อแล้วเนาะ มาลกกล้าให้ดิ ได้หยังสู่อ้ายสอนกินเว็นนี่ ได้หยังสู่อ้ายสอนกินตอนเว็น
ตอนเว็นกะ
แกงหน่อไม้บ่
แกงหน่อไม้
แม่ตุ้ยว่าแกงหน่อไม้
กับปิ้งซี้น
โอ้ โอ้ อ้ายสอนมาได้กินแต่แนวแซ่บเนาะ พอเราจึงอยากมาแล้ว น้าเผิ่งบ่มา น้าเผิ่งเมือแล้วบ่
เมือแล้ว
เมือแล้ว
บ่ฮู้
เอ้า ผู้เดียวไปเห็นอยู่กี้นี่เมือแล้ว
เราจอด ว่าเมือแล้ว
ถ้าเรากินข้าวพร้อมกันก่อนเมือ แต่ว่าแบ่งเมือให้เราแล้ว แต่ว่าอยากไปกินอยู่ไสก็กิน โอ้ยเนาะ
เหื่อแตกเหื่อแตนอยู่นำครัวนี่ มีแต่อันไฟ
ในครัวคืออะไร ไข่ย่อยกลัวดำหน้าอีกอะ ลุงจันทร์แล้วหิวข้าวเด้ ลุงจันทร์แล้วหิวข้าวแล้วค่ะ เฮ็ดแล้วใกล้สิแล้ว เอิ้นลุงเด้อ เรากินแต่เช้า ยังบ่ได้กินเลย โอเค นี่ไปเบิ่งน้องผู้ดุ้งนะ มันสิเหยียบหัวเลย เนาะ ลวกหอยแล้วแล้ว เพิ่นเอิ้นจักหอยหยัง หอยคางบ่พี่น้อง บ่แม่นได้หอยแครงเนาะ หอยแครงมันสิแพงแน่นะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เอาตัวนั้น โลหนึ่งก็เป็นแสนกว่า เกือบแสนเนาะ บางทีก็ อันนี้ปลาหมึก เอ้า แล้วเรียบร้อย ถ้ารอแต่เฮ็ดน้ำจิ้มบัดนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าให้อันทีมงานเพิ่นขึ้นมาก่อนเนาะ มา มา สิอุ้มมา ไป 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 ปะตุ้ยอยู่ผู้เดียวตุ้ย จักเขาเป็นหยังแตกตื่นอยู่บนห้องน้ำพุ่นไป รถไถปิ้นไปจักไป ระหว่างรออันว่าเอื้อยนิวไปซื้อน้ำตาลพี่น้องเนาะ ยังเฮ็ด มาแล้ว เออ แค่เอาขึ้นไว้ก่อนโด เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อบุญก่อน เอาไว้นำแม่ตุ้ยถ่าเด้อ ไป นี่ลงมานำนี่ก็ได้ เอ้ย ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นหยังอันนั้น คือตื่นฮ้องแซวๆอยู่ เฮ็ดของกินถ่ายังบ่แล้วอยู่ ขาดน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นไปเฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ย บ่ พ่อบุญเป็นหยัง ถามดู พ่อบุญ พ่อบุญเป็นหยัง เป็นหยัง ลุงจันทร์
จ้า
อ้ายสอน เป็นหยัง น้าเพิ่ง มันหยังอะนะ หมอหนึ่งเฮ็ดได้หนึ่งอะนะ มันหยังเด้บาดนี่วิน โอ้ย สาด สั่งเฮ็ดแท้น่ะ เออ เฮ็ดอันนี้ก็เป็นบาดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ็ดไปได้บาดนี่ ตาย โอ้ย เฮ็ดไปทุกที่แล้วไป ลิ้นมึงเนี่ยลิ้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้ฮ้องแตกตื่นก็นึกว่าเพิ่นเป็นผู้ช่าง เออ บ่จับแล้วก็ยืนนำว่าซั่นผู้ อ๋อ เฮ็ดไปแล้วบัดนี้ เมื่อยเลยเฮ็ดไปแล้วเนาะ โอ้ย วินพ่อโตกับลุง โอ้โห อันฮ้องเสียงดังๆ กินนี่นะ แม่นเฮ็ดดินกัน โตก็นึกว่ารถปิ้นรถหยัง ตาตีกันลงมามึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ โอ้ย อินก็ใช้อย่างกี้นี่ เออ พักกันเดี๋ยวตา รัดขึ้นก่อนมา รัดขึ้นก่อนมา ขึ้นก่อนเด้อ เอาน้องวินขึ้นก่อนเด้อ วินยืนก่อนเด้อ เออ โอ้ย ลูกหลานอยากลงมานำ ยืนถ่า เอ้ย นี่ โอ้ย ขนาดลูกก็กำหอยลงมาเลย นี่ ไป อุ้ย ขนาดตื่นตระหนกก็ยังห่วง ยังห่วงหอยอยู่ ลูกชายเพิ่นก็ได้ เนี่ย ดิน วิน ลุงเห็นยังไงนะ ตายโดดบาดนี่พ่อจัน เฮ็ดอีสังบาดนี่
อะไรวะ หนังหวานนะแม่ แม่นบ่
โอ้ ไผเด้บาดนี่ วิน มา แม่ป้าแกะให้ อุ้ย ยังห่วงหอยอยู่ น้องแกะบ่ได้ แกะหอย เอาแกะได้บ่ แม่ ใส่บัด เพิ่นถ่ายติ๊กต็อก โอ้ย ข่อยละว่ารถปิ้นว่ะ ตกอกตกใจเบิด สะ แต่ละคน เมื่อยมากเลย เฮ็ดไปทีบแล้ว ลูกเจ้าแฮงกระเต็ก แล่นแต่ตี้แต่ลานมา บ่ได้ห่วงหยัง ห่วงหอย หอย หอยตกอยู่นี่ก็หอย หอยว่ะ โอ้ย สาธุอีตานี่ ให้แม่อินกลับให้ มันแกะบ่ได้
สบายดีป้าลุงแม่ลูกล่ะ สบายดีป้าลุง
สบายดีแล้วค่ะ
สบายดี มึงแน่ มึงแน่
เอ้า มาเด้อ อ้าย ยังบาดเลย โอ้ย เนาะ เฮ็ดไปแล้ว โอ้ กองเชียร์กะ เมียนี้พอจะเฮ็ดอ่ะ มาดินมา มาวิน มาพี่
คำยอดนี่ได้
งั้นมันค่ำแล้ว บ่ได้แล้ว เออ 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 เฮ็ดไปบัดนี้ เอา เอา ทางนั้นก็ล่มตกคะน้ากินนี่ก็ได้ โอ้โห
บาปรถดี
ข่อยว่ารถสิเพปีนี้แหละ
ปีนี้บ่รอดแล้ว
บ่รอดดอกปีหน้ามัน ปีหน้านี่บ่ได้แล้ว บ่รอดเฮาบ่แขกดอก บ่แขกมาเนี่ยแม่นซื้อใหม่แล้วนะรถน่ะ
ซื้อรถก่อนได้ปีนี้ก็ดีแล้วรถ
แล้วนี่ก็พอได้ติ พระเอกเฮามาเลย สบายดีน้องชอน เฮ็ดหยังอันนี้ เอ้า คือบ่ปากบาดนี้เฮ้ย โอ้ เออ นึกว่าลืมเจ้นะ เอ้ย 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 ว้าว โอ้ย ดิน เฮ็ดแล้วบาดนี้ โอ้ โอ้ โอ้
ถ้ามีขี้ห้อยตีนคน
มีแต่ฮอยตีนคน
เฮ็ดไว้นะเพิ่งจ้ะ
เฮ็ดไว้นะเพิ่งนะจันสิเหรอ หลานก็แยกบ่ออกเลย โอ้ย จะไปได้สั่ง <laughs> เอาเย็นๆ ให้เลียปากเลียคอมาพี่น้องเอ้ย กินนี่ได้เฮ็ดอันนั้น กินนี่ได้เฮ็ดหน้าเศร้ามา โอ้ ดินแมงแทงตากันได้ดิน ป้า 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 ดอกบ่เฮ็ด บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด แม่ แม่ พ่อจันมาดีเด้อ โอ้ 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 เออ ใส่เฮ็ดคักเนาะ
มีแต่ฮอยตีน
มีแต่ฮอยตีนหลายซ้ำ
ทั้งพ่อกินเบียร์ทั้งพ่อเปิดกล้องเว้ย
จุกเอ้ย บ่ได้ชนจุกอ่ะ
จุก กล้าจะเอาตัวพุ่นมา
มินเหือเด้ หาท่านได้ลงเลยนี่ เอาบ่ได้ลงนี่นี่ ยังเฮ็ดกับข้าวบ่แล้วอยู่ ยังค้างอยู่ ไปวินไป เมือไปวินไป เอาดอกไอ้นิวซื้อน้ำตาลมาแล้วบ่นิว นิวได้น้ำตาลนะ เออ ไปซะ ไป หนีแม่อินขึ้นไป ใช้หอยนะกินนะบ่ โอ้ย สะดุอีตาบุญ แต่ช่าง เออ ดึงหอย หอยล่นกา หอย หอย เออ ตื่นเต้น หมู่ตื่นเต้นลงมาโตวัดห่วงหอย ลิ้น ลิ้น อยู่น้ำอินบ่ นั่นน่ะ รถ ไป ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย วินมา นิ้วมา ป้าสิขึ้นเฮ็ดกินต่อ เมือบ่ คันเมือก็เอาเข้าไปใน อินบ่ได้เมือ อินลำนา เออ แต่ต้าดินน้ำก็ได้ดอก ดินนี่ได้ คันว่าได้จังไปก็ได้ เปลี่ยนกันเด้อ ต้าอย่าลงน้ำนะเด้อ มันเปียกเด้อ โดย เฮ้อ สบายดีลูก โดย โดย เฮ้อ น้องนี่ เจ้าอยู่นี่บ่ซะ ห่าน คันเจ้าบ่อยู่นี่ก็บ่ไปได้อ บ่ อย่าน้องบ่กุ้ม ดิน ดินเอ้ย ดินเอ้ย โอ้ย พากันเหยียบน้ำได้บัด เบิ่งให้เด้ออินเด้อ เอาเปลี่ยนกันเอาเด้อลูกไผนะ กันเอาลูกโต โตเอาลูกกันเด้อ เป็นจั่งใดวิน เอา <laughs> ไอ้ต้าก็ใหญ่เด้ นี่มันน้อยวะ <laughs> ไอ้อินว่าเอาลูกโตรถสองคนแล้ววะ เดี๋ยวแม่เราก็มาปะเตอร์นั่น ไปบอกตุ้ยเด้อ ลุงจันทร์น่ะยืนรถเฉยเด้อ ขึ้นรถพุ่น บอกตุ้ยเด้อ ใช้ปากนะ อ้าไปเด้อ โอ้ย ยังห่วงหอยอยู่บักน้อยๆ นี่ บักน้อยๆ เอาไม่นี่มา ปวดแขนเด้ ไป ป้าขึ้นเฮ็ดกินต่อ ไปขึ้นเทิงนำตุ้ยลูกไป โอ้ย ตุ้ยเอ้ย กี่ว่ารถปิ้น ยัง บ่แม่นรถปิ้นไอ้ตุ้ย มันเหนียว มันเหนียว
เอ้า
มันเหนียว เก่าก็บ่ได้มีน้ำ เก่าก็มีน้ำเนาะวินเนาะ
นี่น้ำบ่มีติ
น้ำบ่มี นี่ บอกตุ้ยดู เฮ้ เฮ้ นี่ตุ้ยเพิ่นสิบอกกับตุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ได้ลูกอ่ะ มีหยัง มีหยัง เฮ้
เป รถเป
รถเพบ่ลูกบ่ อุ้ย
รถตุ๊ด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 เลยจ้ะ
บ่คือพ่อแขกเฮ็ดเนาะ ตุ๊ดตุ๊ด อุ้ย รถพ่อบุญเพบ่ อุ้ย วินคือบ่ไปนั่นน่ะ สบายดีแม่แน่จ้ะ ทูแม่แน่ ทูพ่อหัว ทูพ่อหัว ทูใส่ป้าดู
บ่ อย่าละ ไปๆ เดี๋ยวป้าไปเฮ็ดกินต่อ เอ้ยเนาะ
โอเค
อ่ะ ได้แต่กันเป็นนัวน้ำตาล เอาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินต่อกันเด้อซั่นเด้อเนาะ ข้างหม้อให้ป้าเลยเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอลาส่ำนี้ก่อนเนาะ โดยอันนี้ตัวนี้เด้อ ไปแล้ว ไปแล้ว ลาแล้วพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคน เฮ็ดกินถ่าก่อน โดย เดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นมาแล้วมันสิบ่ทันเพิ่น
โอเค โอเค